คุณหมอบิ้วเก่งมากเลยครับสะกิดปุ๊บแทงปั๊บนะครับ ใช้กับคนได้ไหมคุณหมอหรือว่าไงใช้ได้เหมือนกันสะกิดปุ๊บแทงปั๊บเลย
ใช้ได้ครับ สะกิดปุ๊บเนี่ยว้ายครับโดนโดนเท้าครับ
<laughs>
สะกิดไม่ถูกเวลาโดนเท้า
อ่าเข็มที่สองนะผู้ชมครับ อันนี้คุณหมอฉีดแถวนี้นะครับ อันไหนไม่กระดุมครับเนี่ย
นี่ครับพวกเม็ดกระดุมครับผมนะครับตัว
อ๋อ
นี่มันเป็นเริ่มเริ่มเป็นแล้วนะ
นะ เป็นเยอะครับอันนี้น่าจะหลายเดือนเดี๋ยวหาตัวอ่อนให้ครับ
นี่ ประมาณสี่เดือนนะ น่าจะสี่เดือนกว่า
นี่ครับตัว
อ๋อนั่นหัวใช่ไหม
นี่
ชิ้นส่วนเขาไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาดิ้นหลบแล้ว
อืมก็เลยไปเจ็บเผย
จะเจ็บเจ็บ
มันมันเลิกนำมาแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอชื่ออะไรครับ
โกวิทคำมาครับผมโจะครับ
ครับผม หมอแล้วนะครับ
หมอโจะครับ
ทำอะไรเกี่ยวกับวัวบ้างครับ
ตอนเป็นสัตว์บาลครับเป็นสัตว์บาลมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ครับผม
ครับเป็นนักวิชาการสัตวบาลครับก็ทำทุกอย่างนะครับ ตรวจท้องตีเบอร์ผสม
ครับผม
ทุกอย่างเกี่ยวกับวัวกับควายทำหมดเลยครับ
อืม
ทำเขานะครับสวมเขาทำเล็บแต่งเล็บนะครับ
ครับผม ทุกอย่างเลย
ก็รักษาเบื้องต้นครับผม
ครับผม
ครับยกเว้นผ่าตัดครับผม
พื้นที่ให้บริการที่ไหนบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็อยู่สารคาม
สารคาม
มหาสารคามครับผมทางสุรินทร์ก็ก็จะมาเป็นช่วงๆครับ
ครับผม
วันนั้นวันวันหยุดยาวนี้ก็มาวิ่งมาหรือว่ามีพี่น้องสนใจนะครับ รวมกลุ่มกันได้สัก ประมาณหนึ่งก็สามารถที่จะ
โทร
โทรแจ้งหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับก็จะมาให้บริการเพราะว่าบ้านเกิดก็อยู่ที่ที่นี่ครับที่สุรินทร์นี่
ครับผม ครับผม คุณหมอมีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับผม แปด หก ห้า สาม ศูนย์ สาม เก้าครับ
ครับผม สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
โทรได้เลยครับผมโทรได้ตลอดครับผม
ครับผม โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
อืม
เบียร์ลงจุลำปะ อ้าวกินน้ำตามหมดลูก
เมื่อกี้ให้ยาอะไรคุณหมอ
เป็นถ่ายพยาธิชนิดกรอกปากครับ
อืม วัวท้องก็กินได้
กินได้ครับ แต่นี่ไม่มีผลเหมือนที่ผมพูดไปแล้วครับการบังคับสัตว์สำคัญครับ
อืม
ถ้าเกิดไม่ดิ้นไม่อะไรก็ทำได้เลยครับ
เกือบทุกอย่างเลยเนาะ
สองมัน หรือเดี๋ยวทวน
เอาเข้าเลยเหรอ
สอง
โอ้โห วัวไม่มีอาการเลยนะ อ่ะผู้ชมครับ มีเทคนิค จี้ข้างบนแล้วแทงข้างล่างครับแหมธรรมดานะคุณหมอครับ
รอครับ
เล้าลมเก่งนะครับนี่ดูไปแล้วเนี่ย
หลอกหลอกหลอกล่อบ่อยครับ
นะครับเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก
การเป็นสัตว์ครับ อ่า อันนี้ก็เทคนิคส่วนตัวนะครับก็แล้วแต่ว่าเทคนิคของใครของมันนะครับก็
ครับผม
สำหรับผมนะครับเทคนิคการเป็นสัตว์หรือการสังเกตอาการเป็นสัตว์ในวัว
ใช่ครับ
หนึ่งนะครับ กินอาหารน้อยลงครับสองส่งเสียงร้องครับ แล้วก็สามกระวนกระวายครับวิ่งอ้อมคอกนะครับ
ครับผม
พอหลังจากเห็นสังเกตอาการนี้แล้วนะครับ เราก็มาตรวจดูนะครับ ตรวจดูจิ๋ม
ครับผม
ครับ พอเราเปิดดูเปิดดู
อวัยวะเพศ
รูจิ๋มอวัยวะเพศนะครับ มันก็จะมีอาการบวมแดงนะครับ พอระยะเป็นสัตว์ไปประมาณนึงนะครับ มันก็จะมีเมือกออกมา เมือกใสๆ
อืม ครับผม
อันนั้นคือการเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับ ก็สามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ผสมเทียมได้เลย หรือว่าโทรเรียกคุณหมอให้มาดำเนินการ แจ้งให้ทราบว่ามีเมือกไหลตอนนี้นะครับ ลักษณะเมือกเป็นยังไง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของจะสามารถจับสัตว์ได้แม่นยำขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของโดยตรงครับ
ครับผม
หมอเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็
อืม
อีกอีกส่วนหนึ่งที่เรามาใช้ก็คือเป็นนวัตกรรมก็คือเครื่องอัลตราซาวด์ที่มาช่วยตรวจดูระบบสืบพันธุ์แล้วก็ดู follicle ข้างในนะครับว่า ตัวนี้โอเค พี่น้องเกษตรกรแจ้งว่าเป็นสัตว์ตอนนั้นตอนนี้เราใช้เครื่องประกอบเพื่อที่จะ confirm หรือว่าเพิ่มความแม่นยำในการผสมติดสูงขึ้นก็คือครับมี follicle ไหมนะครับข้างไหนนะครับขนาดเท่าไหร่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ เรียกว่าเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเพื่อเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการผสมติดนะครับให้มาช่วย
ครับผม โอเคครับ ส่วนสัตว์เงียบคุณหมอ
สัตว์เงียบก็
ยากมากนะ
ไม่ไม่มีวิธีการคือไม่ส่งไม่ส่งไม่แสดงอาการอย่างที่เราเห็นแต่ว่าวิธีการสังเกตก็คือสังเกตเมือก
อย่างเดียว
ให้ได้ครับเมือกแล้วก็ดูดูรอบนับรอบดีๆครับแล้วก็สังเกตดูมันก็จะอย่างน้อยๆนะครับวัวทุกตัวที่เป็นสัตว์มันต้องมีเมือกนะครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
มีแต่มีตัว เอ็ม บริโอ อยู่
มี ซี แอล แต่ว่าไม่เห็นโพรง อาจจะ ลุ้นอีกรอบสอง
รุ่นรอบสอง
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ขึ้นก็ค่อยมีเวลาก็มาดูให้ใหม่
อ่าโอเค
ประมาณช่วงไหนครับ ทางนี้จะมาอีกประมาณยี่สิบสาม
โอ้
พอดีพอดีเลย
พอดีเลย ช่วงยี่สิบสามนี่คือรอบที่สอง
อืม
นับจากนี้
ยี่สิบสี่เพราะว่าอบรมเสร็จวันที่ยี่สิบสามกลับมาประมาณนี้แหละยี่สิบสาม
คุณหมอครับ ไอ้สรุปเคสนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตัวนี้เบื้องต้นครับ อ่ายังไม่เห็นโพรงเนื่องจากว่าอายุครรภ์ค่อนข้างน้อยครับสามสิบวันครับ
อื
ก็
ม
ถ้าอยู่ในตำแหน่งหรือว่าถ้ามีตัวอ่อนมันก็จะเห็นโพรงเล็กๆเล็กๆแต่นี่ด้วย
ครับผม
ด้วย ขนาดตัวเขาเองแล้วก็อาจจะดูยากครับผม
ครับผม
แล้วก็มาตรวจซ้ำ อีกสิบวันครับ
อาจจะเห็นเนาะ
ครับอาจจะขยายขึ้นมากกว่านี้ครับก็อาจจะเห็นเพราะว่าเบื้องต้นเห็น ซี แอล อยู่
ซี แอลคือ
ซี แอลก็คือ อ่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาตอนหลังจากผสมเสร็จแล้วก็ อ่าไม่ให้ มีอาการเป็นสัตว์ก็คือถ้าตัวนี้ถ้าเกิดมันมีตัวอ่อนปุ๊บมันก็จะยับยั้งการเป็นสัตว์มันก็จะไม่ขึ้นเลย
อืม ครับผม
ครับแต่ถ้าตัวนี้ค้างไม่มีตัวอ่อนมันก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันแล้วก็ไม่ท้อง
อ๋อ
อืม
แล้วทำไงครับทีนี้
ก็ต้องสลาย ซี แอล โดยการใช้ฮอร์โมนครับ
อ๋อ อย่างนั้นอีก โอ้ เป็นความรู้นะผู้ชมครับ
อาจจะความหน่อยครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าเม็ดกระดุมเนาะเป็นก้อนๆนะครับ อันนี้ถ้าอายุครรภ์มากก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเป็นตัวถ้าเกิด
โทษโทษพี่
ครับเห็นไหมนะครับ
อ่า อย่างนี้นะครับ อันไหนไม่กระดุมครับเนี่ย
นี่ครับพวกเม็ดกระดุมครับผมเห็นครับตัว
อ๋ อ
นี่มันเป็นเริ่มเริ่มเป็นแล้วนะสี่
นะ เป็นเยอะครับอันนี้น่าจะหลายเดือนเดี๋ยวหาตัวอ่อนให้ครับ
ประมาณสี่เดือนนะ น่าจะสี่เดือนกว่า
นี่ครับตัว
อ๋อนั่นหัวใช่ไหม
นี่
ชิ้นส่วนเขาไม่ไม่แน่ใจว่าเขาดิ้นหลบแล้ว
อืมก็เลยไปเจ็บเผยเลย
จะเจ็บเจ็บ
มันมัน ឡើងណាំ មកវា សំឬក៏លេងឡើងលើ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ่าน่าจะเป็นกะโหลกตาครับผม
อ่า
อื
ครับตัวนั้นแหละ
ม
แต่แต่ตัวนั้นไม่ไม่ไม่เห็นแบบนี้ใช่ไหม
ตัวนั้นอายุสามสิบวันอันนี้ประมาณสี่เดือนก็ร้อยยี่สิบวันก็จะ
อ๋อนั่นหัวนั่นเนาะ
ใช่ครับเป็นชิ้นส่วนครับ
อ๋อ
ครับผม
อาจจะเป็นเนี่ยฮะอาจจะในซี่โครงครับผม
น่ะเห็นแล้ว อ่า
อืมนั่นครับ
อ่ามีชีวิตดีครับดิ้นครับอ่าก็จะเป็นขาเนาะ
อ่า
ครับผม
ครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยินดีด้วยครับ
อ๋อ
คุณหมอบิ้วเก่งมากเลยครับสะกิดปุ๊บแทงปั๊บนะครับ ใช้กับคนได้ไหมคุณหมอหรือว่าไงใช้ได้เหมือนกันสะกิดปุ๊บแทงปั๊บเลย
ใช้ได้ครับ สะกิดปุ๊บเนี่ยว้ายครับโดนโดนเท้าครับ
<laughs>
สะกิดไม่ถูกเวลาโดนเท้า
อ่าเข็มที่สองนะผู้ชมครับ อันนี้คุณหมอฉีดแถวกล้ามเนื้อคอเนาะ
ใช่ครับ ก็สังเกตถ้าเกิดเข้าใต้ผิวหนังมันจะปูดแบบนี้แล้วก็เราก็นวดนวดให้ลงครับอ่า ให้มาเข้ามันก็
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลอดลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตก
ต่อไปก็เป็นยาถ่ายพยาธิแบบน้ำเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้ได้ความรู้จริงๆนะผู้ชมครับ